สวัสดีครับผมมันพินกับ Channel feelthai ใน YouTube ครับ ด้านนี้คืออาคารผู้โดยสารนะครับ Terminal วันนะครับ ก็เป็น Terminal ต่างประเทศของสนามบินดอนเมืองครับท่าอากาศยานดอนเมืองที่ตอนนี้เป็นศูนย์ hub ของ low cost นะครับในไทย ตรงนี้ที่เป็นทางออกมาติดกับวิภาวดีนะครับ นี่เป็นวิภาวดี แล้วก็ ออกมาด้านนี้นะครับ นี่เห็นเป็นแบงก์กรุงเทพกสิกรไทยกรุงไทย นะฮะ ตรงนี้เนี่ยจะเป็นท่ารถตู้ไปสุวรรณภูมินะครับ ถ้าใครจะต้องต่อรถไปสุวรรณภูมิเนี่ยจะเห็นมีป้ายอยู่นู้นหลังคาเขียวนะ ฮะ ตรงนี้ใกล้ๆทางออกนะครับ เดี๋ยวมารีวิวกันครับการเดินทาง นะฮะ จากดอนเมืองไปสุวรรณภูมิด้วยรถตู้นะครับ จริงก็มีรถเวียน นะครับสำหรับผู้โดยสารที่ มีตั๋วหรือมีเอกสารสำหรับที่ว่าไปต่อได้ นะครับ แต่ว่าถ้าไม่มีคือรถตู้ครับ นะฮะ เดี๋ยวมาชมกันครับ ครับก็เข้ามานั่งในรถแล้วนะฮะ ตรงนี้เป็นข้างคนขับนะครับ ข้างหน้ามี สองที่นั่งนะครับ คนละห้าสิบบาท ผมเหมา สองที่นั่งเลยเพราะว่าตั้งกระเป๋าแล้วก็เดี๋ยวจะได้ถ่ายรูปอะไรได้ ถนัดถนัดหน่อยนะครับ ก็ ก็จ่ายไปร้อยบาทครับสำหรับสองคนหรือสองที่นั่งนะฮะ นี่ก็จอดอยู่นะครับเห็นป้ายแล้วอาคาร Terminal One ส่วนตรงนี้ก็เป็นพวกตรงแบงค์นะจริงๆถ้าเดินตรงนี้เห็นกำแพงอิฐไหมครับ ด้านล่างนี่เลี้ยวซ้ายไปจะเป็นศูนย์อาหารเมจิกฟู้ดนะเป็นอาหารราคาประหยัด เดี๋ยวก็รอ คนเต็มแล้วก็ออกครับ รู้สึกก็จะขึ้นทางด่วนนะ เห็นบอกว่าจะไปจอด เอ่อ Terminal หนึ่งประตูสามหรือสามสิบสามเนี่ย ไม่แน่ใจครับ เดี๋ยวเรา มาไปกันครับผม ขึ้นรถก็อย่าลืมคาดเข็มขัดให้เรียบร้อยนะครับ ตรงนี้ก็เป็นลานจอดรถกว้างนะครับ ก็ถ้าเป็นหน้าฝนนี่น่าจะลำบากหน่อย อาจจะต้องเดินลัดเลาะมาทางด้านนู้นนะครับ เนี่ยตรงใต้ ทางรถเนี่ยครับ แล้วก็ตัดเข้ามาตรงนี้ฮะ จริงๆก็น่าจะหาที่จอดรถให้ กับทางรถตู้นะครับ เป็นที่เป็นทาง จะได้สะดวกผู้โดยสารด้วยนะครับ เพราะว่า เป็นบริการ การเชื่อมต่อ นะครับ ที่สำคัญนี้มีฝรั่งมาขึ้นด้วยครับ ระหว่างสองสถานีนะครับ ส่วนอันนี้เป็นรถเวียนที่ อยู่ภายในสนามบินดอนเมืองเองนะครับ รถก็ออกแล้วนะครับ ตอนนี้กำลังลอด อาคารเทอร์มินอลวันที่ดอนเมืองครับ อันนี้รถรีโมบัสไปถนนข้าวสารนะครับ เคยมีคลิปหนึ่งรีวิวไว้
ต้องพูดอะไรบางอย่างใช่ไหมฉันไม่ได้ยินที่
ก็ตรงนี้ที่ขึ้นแท็กซี่นะครับ นี่มาถึงเทอร์มินอลสองนะ นั้นเป็นสีส้มเป็นรถ เอ หนึ่ง เอ สอง นะครับ ที่จะไป หมอชิด บี ที เอส นะครับ แล้วก็ จะมี คันหนึ่งไป อนุสาวรีย์ชัยนะครับ ก็จะมาเข้าวิภา นี่ก็วิภาวดีตอนเช้าวันอาทิตย์นะครับ ถ้าเป็นวันอื่นเนี่ยรถก็จะติดกว่านี้นะฮะ เดี๋ยวนี้อย่าประมาทนะครับรถ แถววิภาติดเอาง่ายๆนะ เพราะว่าแถวนี้มีการก่อสร้างหลาย หลายเส้นทางนะครับ ผมถ่ายอยู่นี่จะเป็นเดือนกุมภาพันธ์ สองห้าหกศูนย์นะครับ รู้สึกเขาเริ่มเที่ยวแรกตีสี่นะฮะ ก็เป็นอีก ช่องทางหนึ่งแล้วครับถ้าเกิดใครจะไป สนามบินสุวรรณภูมิได้ในราคาที่ประหยัดลง กว่าปกตินะครับ ก็คนละห้าสิบบาท จากดอนเมืองไปสุวรรณภูมิ ตอนนี้ก็ถึงแถวหน้าร้านเจเล้ง เรากำลังมุ่งหน้าไปหลักสี่นะครับ ก็ตรงนี้ที่โล่งๆเนี่ยก็เป็นทางขึ้น โทเวนะครับรถ ตู้คันนี้จะไปโทเว ขึ้นทางด่วน ไปสุวรรณภูมิ ตอนเช้าเที่ยวแรกมีกี่โมงครับ
ตีสี่ครับตีสี่ออกแล้ว
อ๋อแล้วเที่ยวสุดท้ายอะครับ
สองทุ่มกว่าสองทุ่มครึ่ง
สองทุ่มกว่าสองทุ่มครึ่งครับ
เอามาก่อนสองทุ่มครึ่งครับ
อ่า นี่ครับก็ จ่ายตังค่าทางด่วนนะ ไปกันต่อครับ นี่ก็ไอทีสแควร์ ก็ถึงดินแดงนะครับ นี่แยกทางด่วน ก็ตรงนี้จะมีด่านเก็บค่าผ่านทาง นี่ครับก็ยังอยู่ในระบบทางด่วนต่อนะฮะ จากโทเวก็เข้าทางด่วน ถ้าใครยังนึกไม่ออกอยู่แถวไหนตรงนี้ข้างหน้าเป็นตึกใบหยกนะฮะ อย่าลืมนะครับอันนี้ก็ ยังอยู่ ใน คือวันอาทิตย์นะครับมันจะโล่งกว่าวันอื่นๆ ยังมุ่งหน้าไปสุวรรณภูมิต่อนะครับรถ ตู้ดอนเมืองสุวรรณภูมินะครับราคาห้าสิบบาท มีตีสี่ถึงสองทุ่มครึ่ง ทุกวันครับ โอ้ต้องเสียค่าผ่านทางอีกนะครับ ก็ถือว่าค่าโดยสารห้าสิบบาทนี่ก็ คุ้มค่าเลยนะครับเพราะต้อง จ่ายค่าผ่านทางหลาย หลายด่าน เราไปกันต่อครับ ผ่านโรงพยาบาลพระรามเก้า Golden Tulip ตรงนี้มาถึงทางออกถนน กาญจนาภิเษกนะครับ โอ้นี่รถ แอร์พอร์ตเรลลิงก์ วิ่งสวนกันนะ ก็เป็นอีกวิธีที่สะดวกสำหรับคนที่อยู่ ทางกรุงเทพด้านเหนือนะครับจะไปสุวรรณภูมิได้โดยที่ ถ้าสัมภาระไม่เยอะนะครับ ตรงนี้มีสถานีนะ ทางกาญจนภูมิตรงไปนะครับ เห็นหอควบคุมอากาศยานอยู่ด้านโน้นนะ นี้ผ่านหน้าตรงศูนย์ไปรษณีย์สุวรรณภูมินะครับ จริงแถวนี้ข้างในก็จะมี รถเวียนวิ่งเข้าวิ่งออกนะฮะ ไปจุดต่างๆในสนามบิน
ไปกิ่งแก้วนะครับ เดินข้ามฝั่งนู้น แท็กซี่ กับมอเตอร์ไซค์
ก็ตรงนี้ถ้าใครไปกิ่ง ก็ใครลงกิ่งแก้วก็ตรงนี้นะครับ แต่ถ้าไปสนามบินเดี๋ยวรอก่อนครับ นี่ครับ วนไปที่อาคารผู้โดยสารนะครับ ถ้าวันธรรมดานี่วิ่งนานเท่าไหร่ครับ
นะ
ใช้เวลาเท่าไหร่ครับวันธรรมดาครับ
แล้วแต่เวลามัน
อ๋อ
เดินมาเช้าๆก็สามสิบนาที
อ๋อครับ
สี่สิบสี่สิบห้าประมาณ
อ๋อ
ในช่วงรถติด
ชั่วโมงหนึ่งเหรอ
ไป ออกจากดอนมาขึ้นโทเวมา ก็จะขึ้นได้เลย
อ๋อ ก็ประมาณถ้ารถไม่ติดก็สามสิบถึงสี่สิบห้านาทีครับ
ลงทางสองด้วยนะคะ
อ่า ทางสองนะครับ เอ ซีลงนี่ได้นะครับประตูสาม ประตูแปด
ข้างหน้านี่เป็นรถรุ่งเรืองนะครับรู้สึกจะไปพัทยา
สามนะครับ
นี่รถจอดที่ไหนครับ
ถึงสามทูแปดนะครับอาคารผู้โดยสาร
อ๋อครับ
ทูแปดได้
นี่จอด ประตูสาม
Is here also taxis? Taxi?
ครับก็มาถึงจุดหมายปลายทางครับประตูแปดนะครับอาคารผู้โดยสาร ตรงนี้ก็มีรถขากลับไปนะครับถ้าจะใครจะไปดอนเมือง นะครับท่าอากาศยานสุวรรณภูมิท่าอากาศกรุงเทพสายห้าห้าห้ารถตู้ ปรับอากาศร่วมบริการแล้วนี้มีรถไปสุวรรณภูมิมีนบุรีด้วยครับ ฮะ นี่ครับจะมีเคาน์เตอร์บริการตรงนี้ ก็รีวิวมาฝากกันนะครับสิ้นสุดการเดินทาง แล้วพบกันใหม่กับ Channel feelthai ใน YouTube ครับเก็บเรื่องราวการเดินทางมาฝากกันนะครับ รถตู้ดอนเมืองสุวรรณภูมิและสุวรรณภูมิดอนเมืองครับ ห้าสิบบาท ใครจะเข้าอาคารผู้โดยสารก็ ข้ามตรงนี้ไปครับผม พบกันใหม่นะครับอย่าลืมสมัครสมาชิกกัน เอฟ ดับเบิลยู แอล ที เอช เอ ไอ ครับ